อาพอดีผมเห็นตอนนี้กำลังมีดราม่าเรื่องอาค่าปรับเรื่องการคาดเข็มขัดนิรภัยตรงที่นั่งเบาะหลังของรถยนต์นะฮะซึ่งก็มีคน หลายมุมมอง เช่นอ่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะหมวกกันน็อกก็เป็นเรื่องส่วนตัวความปลอดภัยส่วนตัวไม่ได้ไปเดือดร้อนใครเอางี้ผมจะอธิบายให้ฟังซึ่งความความรู้นี้เนี่ยผมได้มาจากการสอบถามอาจารย์สมัยมหาวิทยาลัย อ่าท่านหนึ่ง ก็คืออย่างนี้ครับเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ความเจ็บป่วยทางสมองเนี่ย มันใช้งบประมาณในการรักษาสูงมากๆเมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนขาหรือว่าลำตัวอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่ง คนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย จริงๆแล้วเวลาคุณเข้าโรงพยาบาลรักษาคุณไม่ได้จ่ายค่ารักษาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ารัฐเนี่ยเอาภาษีบางส่วนมาอุ้มค่ารักษาส่วนนั้น นั่นทำให้การสวมหมวกกันน็อกหรือการคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยจะช่วยลดเปอร์เซ็นต์ในการ เกิดการกระทบกระเทือนหรือปัญหาในส่วนของสมอง ได้มากซึ่งอันนี้มีการศึกษาเป็นสถิติขึ้นมาหลังจากนั้นก็มีการออกกฎหมาย นะครับ ก็ นั่นแหละประมาณว่ามันใช้เงินในการรักษาเยอะกว่าส่วนอื่นๆและรัฐก็เอาภาษีส่วนนี้มาอุ้มในการรักษาคน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณต้องจ่ายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการรักษาอะไรเกี่ยวกับสมองเนี่ย มันอาจจะต้องเป็นหนี้ก้อนโตเลยนะครับ ก็ อันนี้คือคำอธิบายหนึ่งที่ผมได้มานะส่วนคนอื่นๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ